สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับกับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับในงบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับจำนวน 5 รุ่นด้วยกันนะครับเพราะว่านะครับช่วงนี้ใช่ไหมครับโควิดระบาดนะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับนักดนตรีนะครับก็ไม่สามารถไปหารายได้ได้ใช่ไหมครับก็จะมีนะครับบาง channel นะครับที่เขาทำ YouTube อยู่แล้วหรือว่า Facebook นะครับเขาใช้ไมค์นะครับเฮ้ยในงบที่พี่อันมองว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นงบที่ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับเพราะว่าตอนแรกที่พี่อันจะเล่นน่ะพี่อันก็สนใจรุ่นพวกนี้นะแล้วก็นะครับ ไลฟ์สดแล้วคุณภาพเสียงดีด้วยนะจ๊ะดังนั้นนะครับก็แบบว่าเฮ้ยสำหรับคนนะครับที่มี budget น้อยนะครับไอ้5รุ่นนี้นะครับก็แนะนำนะครับโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลาเริ่มต้นกันเลยนะครับกับตัวแรกนะครับกับไมค์ Altron นะครับ CM 003S ไม่ใช่ 001 นะจ๊ะ 003S นะครับเพราะว่า 001 อ่ะที่นิยมกันนะครับมันอยู่ที่ 2,400 นะครับแต่ 003S เนี่ยเพิ่มอีก 500 นะครับราคาเป็น 2,900 นะครับก็ถามว่ามันมีอะไรเหมือนกันหรือต่างกันล่ะทำไมเพื่อนแนะนำ 003 เพราะว่า 003 เนี่ยมันเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับจาก 001 ขึ้นมาคุณเพิ่มอีก 500อ่ะคุณก็จะได้แบบฟังก์ชันที่มากขึ้นนะครับสิ่งที่มันเหมือนกับ 001 คืออะไรครับคือไดอะแฟรมนะครับ 32 เท่ากันนะครับแล้วก็ย่านการรับเสียงนะครับ 20 ถึง 20 kHz เท่ากันนะครับ maximum นะครับย่านค่าที่รับเสียงได้สูงสุด 125 เท่ากันนะครับ noise นะครับก็คือไมค์ทุกตัวเนี่ยมันจะมี noise อยู่แล้วอยู่ที่ 20 เท่ากันนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันคือครับว่าคือในเรื่องของ output impedance เนี่ยนะครับย่านที่รับ impedance เนี่ยมันอยู่ที่ 250 นะครับแต่ว่าตัว 001 เนี่ยมันอยู่ที่ 200 นะครับดังนั้นเฮ้ยมันก็จะมีแบบเห็นไหมครับว่ามันมีการปรับเปลี่ยนวงจรภายในให้ดีขึ้นนะครับรวมถึงนะครับมันมีปุ่มนะครับ low cut แล้วก็ลบ10 dB มาให้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยให้มันทำให้การเล่นของเรากว้างขึ้นนะครับกับในงบ 2,900 นะครับเพียงก็มองว่าคุ้มนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงครับอย่างเช่นในเรื่องของแถมไอ้ตัว 003 เนี่ยเขาจะแถมนะครับเป็นอะไรไม่ได้แถมแบบเคสแบบที่มันเป็นพลาสติกให้ไงเขาจะแถมถุงผ้านะครับแล้วก็ shock mount นะครับแต่ว่าของ 001 เนี่ยเขาจะมีแบบอะไรกล่องพลาสติกมาให้นะครับก็บางคนก็จะมองว่าเอ้ยอยากได้กล่องนะที่เป็น hard case ถึงว่าเป็นพลาสติกมันก็ยัง คุ้มนะครับให้ความคุ้มครองดีกว่าผ้าก็อาจจะไปเล่น มองตรงนั้นเป็นหลักครับแต่ความจริงอะถ้าเกิดในเรื่องของเสียงนะ 003 ดีกว่านะครับถ้าไหวนะเพียงแนะนำว่าเพิ่ม 500 นะครับเอา 003 ไปนะครับเพราะคุณภาพเนี่ยถึงแม้ว่า แคปซูลจะตัวเดียวกันนะแต่ถ้าเกิดเขาเพิ่มนะครับ แผงวงจรให้มันดีขึ้นอ่ะคุณภาพมันก็ดีขึ้นนะดังนั้นนะครับตัวแรกนะครับ Altron MC003 นะครับคราวนี้เรามาดูตัวที่2นะจ๊ะตัวที่2ที่พี่แนะนำนะครับก็คือ MXL นะครับ770นะครับตัวนี้ราคา 3,330 บาทนะครับก็ ตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนนิยมนะครับเพราะตัวนี้มันมีความเด่นในย่านกลางแล้วก็ย่านสูงที่ชัดนะครับย่านกลางกับย่านสูงเขาเนี่ยแบบรับเสียงได้ชัดมากนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับกับขนาดแคปซูลนะครับอยู่ที่ 22มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ย่านการรับเสียงครับอยู่ที่ 30 จนถึง 20,000 kHz นะครับแล้วก็ output impedance อยู่ที่ 150 โอห์มนะครับแล้วก็ maximum ก็คือย่านที่รับดังที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 137 dB นะครับแล้วก็จะมี Self noise นะครับ อยู่ที่ 20 dB นะครับ เท่ากับตัวของ Altron นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะ มี low cut กับ High Pass Filter มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แถมนะครับเป็นกล่องแบบพลาสติกครับ ก็ให้ hard case แบบพลาสติกให้ความคุ้มครองที่ดีขึ้นมานะครับ ก็ตัวนี้หลายคนจะชอบนะพี่เห็นหลายคนเอาไปใช้เพราะอะไรครับ เฮ้ยย่านเสียงกลางมันชัดนะครับ มันให้เสียงย่านเสียงกลางกับเสียงแหลมชัด แล้วก็มันไม่ค่อยแบบมีย่านเบสเท่าไหร่อ่ะ ก็สำหรับคนไม่ชอบเบสก็ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ คราวนี้นะครับเรามาดูตัวที่3ครับ ยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ เป็นนะครับของ MXL นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น V67G นะครับ ก็ตัวนี้ราคานะครับ เพิ่มมาอีก 90 บาทนะครับ เป็น 3,420 บาทนะครับ ก็จะได้นะครับแคปซูลนะครับที่มีขนาดนะครับ 32มิลลิเมตรนะครับ เมื่อกี้ 22 ใช่ไหม อันนี้ก็ได้เป็น 32มิลลิเมตร สิ่งที่เกิดขึ้นมาอะไรครับ พอมันขนาดใหญ่ขึ้นปุ๊บ เฮ้ย มันก็รับเสียงได้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้รับย่านช่วงต่ำได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในย่านการรับเสียงนะครับก็อยู่ที่ 30 จนถึง 20 kHz นะครับ ส่วน output impedance เนี่ยอยู่ที่ 200 นะครับ โอห์ม แล้วก็ รับความดัง maximum SPL สูงสุดได้ที่ 130 นะครับ แล้วก็มี self noise อยู่ที่ 20 นะครับ แล้วส่วนในเรื่องของปุ่ม pad เนี่ยไม่มีปุ่ม pad ให้นะครับ เห็นไหมครับว่าเฮ้ยในไมค์รุ่นในเกรดเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันนะครับ เท่ากันของ Altron กับ MXL ก็คือว่า self noise อยู่ที่ 20 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ rate ประมาณนี้ถ้าเกิดเราเล่นรุ่นที่สูงกว่านี้นะ มันก็จะต่ำต่ำลงมานะครับ self noise ก็จะต่ำกว่า 20 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับให้เสียงนะครับที่มีความนะครับ เนื่องจากเป็น ไดแฟรมมาขนาด 32 นะครับ ดังนั้นเสียงที่เกิดขึ้นมาคือว่าเฮ้ยมันก็จะได้ย่านเสียงนะครับที่มีความ รับเบสในด้านลึกเนี่ยได้ชัดขึ้นมามากขึ้นนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูตัวที่ 3 ของเรานะครับ กับยี่ห้อที่ค่อนข้างจะมาแรงในช่วงนี้นะก็คือ se electronic x1a นะครับ ตัวนี้นะครับเฮ้ยเป็นตัวที่หลาย ๆ คนก็จะนิยมนะครับ ก็ตัวเนี้ย นะครับเป็นเรียกว่าราคานะครับ 3,990 บาท แต่ว่าหลายคนนิยมนะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรงเกินไปนะครับ แล้วก็เก็บย่านเสียงได้ครบนะครับ นั่นคือเก็บตั้งแต่ 20 ถึง 20 kHz นะครับ แต่ว่าในเรื่องของขนาดนะครับไดอะแฟรมเนี่ยอยู่ที่ 16.9มิลลิเมตรนะครับ จะเล็กที่สุดนะครับในทั้งหมดนะครับในไมค์ทั้งหมด แต่นะครับก็จะให้ย่านเสียงที่ค่อนข้างเนี่ยชัดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขานะครับใช้วงจรที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ถึงแม้แคปซูลจะแค่ 16.9 นะแต่วงจรเขาค่อนข้างดีทำให้แบบเก็บเสียงละเอียดได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ในเรื่อง output impedance นะครับอยู่ที่ 50 โอห์มนะครับ maximum SPL นะครับอยู่ที่ 130 dB นะครับ แล้วก็จะมี self noise อยู่ที่ 16 dB เห็นไหมครับว่าเฮ้ยพอเริ่มแพงขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยวงจรดีขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับว่า จะอยู่ที่ 10 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบของดีมากๆอ่ะเขาจะต่ำกว่า 10 ไอเนี้ยก็คือแบบเกรดกลางๆอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าๆนะครับ เฮ้ยใช้ได้นะ เพราะว่า 16เท่านั้นเอง เพราะตัวก่อนหน้านี้ 3 รุ่นเมื่อกี้อยู่ที่ 20 นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ low cut แล้วก็ pad ลบ 20 dB มาด้วย อันเนี้ย pad ลบ 20 dB ค่อนข้างจะดีนะ เมื่อลบได้ถึง 20 dB อ่ะเอ้ยเอาไปจ่อพวกเครื่องดนตรีแรงๆหรือแบบตู้ลำโพงได้นะครับพอเราปรับไปลบ pad ลบ 20 ปุ๊บมันก็ทำให้สามารถเครื่องเก็บได้นะครับ และคราวนี้นะครับกับตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็ไม่เกิน 5,000 เหมือนกัน นั่นก็คือตัวนี้นะครับกับของ Altron นะครับ CM6 MK2 นะครับนี่จ้าเดี๋ยวพี่อันให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่พี่อันใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ 4,590 บาทนะครับนี่จ้าให้ดูด้วย แล้วพี่อันก็ลงขายตัวนี้อยู่ด้วยนะครับกับ 3,500นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตัวนี้นะครับในเรื่องครับขนาดของไดอะแฟรมเนี่ยจะใหญ่ที่สุดนะคือ 34มิลลิเมตรนะครับนั้นเมื่อมันจะยิ่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็จะรับย่านเสียงลึกได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีย่านรับเสียงนะครับที่ 20ถึง20 kHz นะครับ แล้วก็จะมี output impedance อยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี maximum SPL ก็คือรับเสียงได้ดังที่สุดที่ 137 dB และก็มี self noise นะครับ เท่ากับตัวของ SE Electronic นะครับ คือ 16 dB นะครับ ก็คือว่าจะไม่เกิน 20 dB ส่วนในเรื่องของปุ่ม pad ไม่มีปุ่ม pad อะไรให้นะจ๊ะ ก็คือตัวนี้ถ้ามาเป็นอย่างนี้ล้วนๆเลย ก็จะเหมือนกับ mxl นะครับ V67G นะครับ ก็จะล้วนๆอย่างนี้แหละ ของ mxl ก็จะเป็นตัวแบบลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ แต่นะครับนี่จ้าของแถมมาครบนะครับ ของแถมมาครบไหนๆก็ลงขายแล้วก็โชว์หน่อยแล้วกันนะครับ ก็นี่จะมี hard case ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี shock mount แล้วก็จะมี pop filter ให้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับกับ 5 ตัวนะครับที่ มีงบต่ำกว่า 5,000 บาทนะครับ ก็พยายามเล่น 5 ตัวนี้ไว้นะครับ เพราะพี่เห็นว่าเฮ้ยมีคนเอามา cover แบบไลฟ์สดอะทาง YouTube ผ่าน Facebook ใช้ 5 ตัวนี้แบบแล้ว คุณภาพเสียงดีมาก โอ้โหแบบเฮ้ยเราฟังเราก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าคุณภาพเสียงอะถ้าเกิดเราฟังเพลงใช่ไหมเขาอัดด้วยไมค์ที่ดี คุณภาพเสียงก็ดีด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับตัวนี้ครับกับ Altron นะครับที่พี่ลงขายนะครับ ขายไว้ 3,500นะจ๊ะ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ เดี๋ยวเขียนไลน์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับแล้วก็จบการนำเสนอคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใคร budget งบไม่เกินนะครับ ไม่ไหวอ่ะ จ่ายแบบประมาณนะครับ 8,000 หรือหมื่นหรือ 20,000 ไม่ได้ก็พยายามเล่น 5 รุ่นนี้ไว้ครับ เพราะว่า เห็นแล้วจริงๆอ่ะ หุยไลฟ์สด Facebook YouTube เพราะพี่ติดตามหลายช่องไง เฮ้ย 5 ตัวนี้ทำคุณภาพเสียงได้ดีมาก โอเคครับเพื่อจบคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ